ทุกคน มันเริ่มย่องมาหาผมแล้วพี่ มันเริ่มมาหาผมแล้วพี่ เห็นไหม มันเริ่มเข้ามาหาผมใกล้ๆแล้วมันเหมือนจะทำอะไรบางอย่างแล้ว นะ มึงอย่าเข้ามานะ กูรู้แล้วมึงเป็นใครนะ เข้ามา มึงเข้ามามึงโดนแน่กูบอกเลย มึงขู่เหรอ มึงขู่เหรอ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะครับพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด V2 นะครับ ผมแฝดเล็กนะพี่ๆวันนี้ เดินทางเข้ามาที่น้ำตกร้างอีกครั้งพี่ๆผม จะเข้ามา กราบไหว้ พ่อปู่ที่นี่นะครับพี่ๆซึ่ง เป็น เชื่อว่าหลายคนเชื่อว่าเป็น พ่อปู่ ที่อยู่ในป่า เดินป่าที่นี่นะครับพี่ๆ มัน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อปู่ต้นไทรหรือเปล่า ที่เคย เป็นพ่อของน้องออมในอดีตชาติทุกคน วันนี้ผมเข้ามาจะเจอท่านหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ จะลอง เข้ามา หาท่านดูก่อนนะ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ในป่าเนี่ยค่อนข้างจะ แห้งนะพี่นะครับดูดิ ใบไผ่นะ เหลืองอลามเลยนะพี่นะใบไผ่ร่วงแบบลงมากับพื้นอะ เหลืองอลามเลยก็ เป็นช่วงที่พวกท่านเนี่ยกำลังแบบ ออกทำสมาธิช่วงหน้าร้อนหรือเปล่า แล้วก็มันยังไม่หน้าร้อน 100% พี่ยังมีความหนาวอยู่ตอนนี้ อากาศในป่าค่อนข้างจะเย็นมากๆครับ ก็ถ้าได้เจอท่าน จะพาทุกคนกราบไหว้พร้อมๆกันนะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะเป็นพ่อปู่ ต้นไทรหรือเปล่า นะหรือเป็นพ่อปู่ คนถือศีลในป่าทั่วไปหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเรื่อยๆดีกว่านะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ให้กำลังใจผม support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณาใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วย คอมเมนต์บอกด้วยคอมเมนต์บอกเราได้แล้วก็ สามารถ แนะแนวให้ความรู้พวกเราได้พี่ๆนะพวกเราพร้อม ยอมรับคำติเตียนนะพี่ๆ โอเคไป เดี๋ยวเดินทางกันไปเรื่อยนะครับพี่ๆเดินไปพูดไปคุยไปดูธรรมชาติไปด้วยช่วงนี้ก็จะเห็นอะไรที่แบบเหลืองๆเพราะว่า ใบไม้มันเริ่มแห้งพี่ในป่าใช่ไหม แต่ด้านล่างยังมีน้ำอยู่นะ น้ำตกยังพอไหลได้อยู่พี่ยังเดี๋ยวพาไปดูว่ามันสวยงามแค่ไหนไป นี่ทุกคน พี่ๆเห็นภาพตอนที่ธรรมชาติยังสวยงามไหม ตอนที่ยังเป็นสีเขียว ตอนนี้กลับกลายเป็นสีเหลืองทองในป่า แบบนี้นะพี่ๆดูดิ เดินป่าคนเดียวอีกเช่นเคยนะทุกคน เนื่องจากแฝดใหญ่ ไม่ได้ว่างมานะ ชายกิจก็ ไปเดินป่าอีกแห่งหนึ่งนะครับ โอ้ อากาศ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ เพิ่งจะ 8:30 นะ อากาศยังเย็นๆนะครับ นะเดี๋ยวรอมาช่วงประมาณสายๆนะ 10 โมง 11 โมงเนี่ยเริ่มจะร้อนแล้วทุกคน นะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันต่อนะจะได้ไม่เสียเวลานะพี่ๆผมจะแวะ หา จะเป็นจุดที่พ่อปู่ ท่าน ปู่ถวันน่ะท่านนั่งสมาธิที่นี่ด้วย แต่ผมไม่เจอท่านนานแล้วพี่ๆไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่านะครับ ปู่ถวันนะ เดี๋ยวมีเวลาเราจะทำที่พักกันใหม่นะพี่ชวนน้องเบสเจนชัย ไปสร้างที่พักกันในป่า ก็ เป็นจุดที่ ใกล้ริมน้ำนะ เพื่อไว้นั่งดูสัตว์เวลาพวก สัตว์มันลงมากินน้ำเนี่ย เราจะได้เห็นสัตว์ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะสัตว์หายากนะพี่ๆ เมื่อคืนอากาศโอ้โหพี่13 องศา14 องศา คือเย็นมากๆนอนแบบไม่ต้องเปิดพัดลมอ่ะพี่ เย็นจริงนะครับ เดี๋ยว ผมจะลงไปตรงนี้ นะ ที่ของพ่อปู่ถวันท่านนั่งทำสมาธิอยู่ด้านล่างนี้นะพี่ๆซึ่ง ก็ถ้าโชคดี อาจจะได้เจอท่านนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินลงไป ด้านล่างนี้นะไปดูว่าจะเจอ นะพ่อปู่ ถวันหรือเปล่านะ ซึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยเจอท่านครั้งสองครั้งแล้วก็มากับน้องอ่อมนะ หลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลยนะไม่รู้ว่าท่านเนี่ยไปอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ก็อยากจะรู้สาเหตุเหมือนกันว่า ทำไมท่านถึงเงียบหายไปเลย นะครับ แล้วท่านมาจากไหนยังไงเราก็ยังรู้ไม่ละเอียดนะพี่ๆไหนๆก็มาแล้วผมก็เลยขอแวะมาดู มาเยี่ยมท่านหน่อยอาจจะได้เจอท่านอีกครั้งนะครับพี่ๆ ซึ่งป่าที่ผมมาตอนนี้เป็นป่าที่ ธรรมชาติเนี่ยสวยงามเป็น น้ำตกนะพี่นะเป็นน้ำตกร้าง ถูก น้ำเนี่ยไหลมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือเมียนมานั่นเอง นี่พี่ๆ ตรงนี้จะมีเป็น ช่องหินสามารถเข้าไปหลบฝนหลบแดดได้นะครับทุกคน ช่วงที่แบบจำเป็นจริงๆนะ โอเคตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ โอ้น้ำเริ่มน้อยลงแล้วทุกคน จากที่น้ำเนี่ยเยอะมากๆนะตอนนี้เหลือน้อยมากๆแล้วอีกไม่นานก็จะแห้ง ไปแล้วนะพี่ๆ โอ้เย็นมากตรงนี้ แต่น้ำเนี่ยบอกเลยว่าใสสุดๆนะครับพี่ๆ ใสมากนะครับ โอเค เดี๋ยว เราจะ เดินไปดูด้านในนะครับว่าเจอพ่อปู่เถาวัลย์หรือเปล่านะพี่ๆแต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะเจอนะ ผมมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่เจอวี่แววเลยนะครับทุกคนดูดิ ยังไม่เจอวี่แววท่านเลยนะครับ ไอ้ต้นนี้มันจะมีลูกไหมพี่นะลูก มันจะเปรี้ยวสามารถกินได้พี่ เป็นที่พักเก่า อยู่ไหม พ่อปู่เถาวัลย์ครับ ท่านยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับท่าน ปกตินะ ท่านจะอยู่ บริเวณนี้พี่ๆนะ ที่เหมือนจะไม่เจอนะ น้ำใสมากๆทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราดูสักครู่นะจะว่าเจอท่านหรือเปล่าถ้าไม่เจอเราก็เดินทางไปต่อนะทุกคน แต่ถ้าเจอท่านก็จะกราบไหว้ท่านนะครับทุกคน โอเคทุกคน ด้านล่างนี้ตอนที่น้ำเยอะเนี่ยน้ำตกสวยมากทุกคนแต่ช่วงนี้น้ำน้อยลงแล้วนะก็ เป็นตามสภาพนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางนะจุดไฟสักกองนะครับตรงนั้น นะเพื่อจะ นั่งรอท่านปู่ถวันนะว่าท่านจะออกมาให้เราได้เห็นหรือเปล่านะครับทุกคน นะ ไป เดี๋ยวขอ ไปนั่งตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเอาฟืนไปด้วยพี่ๆ ผมจะข้ามไปได้ไหมเนี่ย ไอ้ยะ นี่แหละ ว้าว มีบ่อนะมีน้ำตกไหลลงมาทุกคนสามารถเล่นน้ำได้อาบน้ำได้นะครับเนี่ย จุดไฟก่อน อากาศเย็นมากผมต้องรีบทำการจุดไฟโดยด่วน นะเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายทุกคน เย็นมาก ด้านล่างเนี่ยเป็นน้ำตกทุกคนเจอไหม สวยมากเลยทุกคนดูดิ ไม่รู้ว่าจะโชคดีเจอ พ่อปู่เถาวัลย์หรือเปล่านะพี่ๆนะ แอบหวังอยู่ว่าคงจะเจอท่านนะครับ น้ำไหลไปสวยมากพี่ โอ้ยเย็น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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวท่านเป็นใครนะท่าน แล้ว ท่านเป็นองครักษ์เมืองลับแลแล้วท่านมาที่นี่ทำไมครับท่าน องครักษ์เมืองลับแลผมขาวเหรอ ท่านมาทำอะไรที่นี่ครับท่าน มาดูความปลอดภัยเหรอ แล้วท่านมากี่คนนะครับ เดี๋ยวนะมีผมขาวด้วยเหรอพี่ มันแปลกมาก ท่านหยุดก่อนท่าน ทำไมท่านเดินแปลกๆ ท่านดูเหมือนไม่ใช่ ทหารดูแลบ้านเมืองเลยครับท่าน เฮ้ย มันแปลกมากพี่ ใส่ชุดองครักษ์เมืองลับแลนะแต่ว่าผมขาว ไว้ใจได้ไหมเนี่ยเตรียมไฟก่อนแล้วผมเตรียมไฟไว้ก่อนนะพี่ นะ ดูทรงแล้วไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะทุกคน ท่านเดี๋ยวก่อน ปกติแล้วเนี่ยองครักษ์เมืองลับแลน่ะเขาจะไม่มีผมขาวนะ ทำไมท่านมีผมขาวล่ะท่าน ท่านเป็นใคร เงียบไปพี่นะ ผมว่า ไม่น่าเป็นองครักษ์อะไม่รู้เป็นพวก ผีป่าสมิงแปลงกายหรือเปล่า นะเอาชุดองครักษ์มาเต็มยศแบบนี้นะ หลอกล่อเราหรือเปล่าพี่ ท่านต้องการอะไร จุดนี้ผมเคยเจอ สาวหมู่ห้านะ หรือ ใช่ทุกคนสาวหมู่ห้ามาที่นี่นะอาบน้ำเล่นน้ำตรงนั้นด้วยพี่แต่ผมไม่เจอนางอีกแล้วทุกคนเนี่ย ไม่รู้นางไปอยู่ไหนแล้วนะ ท่านมาจากไหนอย่าโกหกผม ผมไม่เชื่อว่ามาจากเมืองลับแล ผู้นำท่านชื่ออะไรท่านรู้ไหม ถ้าท่านเป็นองครักษ์เมืองลับแลจริงๆบอกชื่อผู้นำท่านมา ท่าทีแปลกๆเดินโยงๆอย่างเงี้ยไม่รู้พี่เหมือน สมิงก็ไม่ใช่นะ ท่านกลัวไฟไหม ท่านกลัวไหม ท่านไม่กลัวไฟใช่ไหม เดี๋ยวผมจะโยนไฟไปนะท่านจะจับได้ไหม ฮะ ท่านกลัวไหม แน่ใจใช่ไหม ผมโยนจริงนะ ถอยทำไมทำไมต้องถอยอะฮะ ถ้าท่านไม่กลัวไฟ ผมจะโยนไฟแล้วท่านก็จับตรงนี้ตรงด้ามมัน กล้าไหม ดูทุกคนเล็บยาว เล็บเท้าเล็บมือยาวนะ ผิดจากองครักษ์ทั่วไปนะผมขาวด้วย กลิ่นแรงมากทุกคน มีกลิ่นสาบด้วย นะ มีกลิ่นสาบพี่แรงมากนะเอาไงดี นะผมไม่รู้ว่า มันมากี่ตัวนะมันล้อมผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ไม่เป็นไร มีของดีติดตัวมานะไม่กลัวอยู่แล้วพี่ๆนะไม่ใช่ว่าอวดเก่งแต่เรา มีของดีต้องเอามาใช้นะพี่ๆต้องงัดมาใช้นะครับ ทุกคน มันเริ่มย่องมาหาผมแล้วพี่ มันเริ่มมาหาผมแล้วพี่เห็นไหม มันเริ่มเข้ามาหาผมใกล้ๆแล้วมันเหมือนจะทำอะไรบางอย่างแล้ว นะ มึงอย่าเข้ามานะ กูรู้แล้วมึงเป็นใครนะ มึงเข้ามามึงโดนแน่เอาดิ เตรียมไฟก่อน อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะเว้ย กูเผามึงทั้งเป็นนะกูบอกให้ ทางออกก็มีทางเดียวด้วยพี่ มึงเข้ามา เข้ามา มึงเข้ามามึงโดนแน่กูบอกเลย มึงขู่เหรอ มึงขู่เหรอ เฮ้ย มา มึงเอาชุดมาได้ไงฮะ มึงเอาชุดมึงลับแลมาได้ไงฮะ เออมันแปลกว่ะพี่มันไม่ไล่ผมนะมันทำเสียงขู่อย่างเดียวผมงงมากพี่ งงนะ มึงเป็นซอมบี้เปล่าวะเนี่ยฮะ ฮะมึงเป็นสมิงมึงเป็นซอมบี้นะฮะ ดูมันทำ ดูมันทำ น่ากลัวว่ะทุกคน นะทำตัวแปลกๆนะ ไป ไม่อยู่แล้วนะ ถ้าไม่อยากปะทะก็เลี่ยงๆไปซะ นะ ผมก็ไม่อยากจะปิดชีพใครแล้วตอนเนี้ย ไป ไปคนไป เดี๋ยวผมอัปเดตใหม่พี่ ไป